การวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน การใช้วัตถุต่างๆเพื่อวัดความสั้นหรือความยาวของสิ่งของนั้น จะต้องใช้วัตถุเดียวกันที่มีขนาดเท่ากันในการวัด เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ กำหนดให้ลวดเสียบกระดาษเป็นหน่วย โต๊ะยาวกี่หน่วย ซึ่งการหาคำตอบนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่นับจำนวนลวดเสียบกระดาษที่อยู่ในภาพ เรานับได้ทั้งหมด สิบสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คือ โต๊ะยาว สิบสี่ หน่วย เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันนะคะ กำหนดให้สีเทียนเป็นหน่วย เก้าอี้ยาวกี่หน่วย เช่นเคยค่ะ นับจำนวนสีเทียนที่ปรากฏอยู่ในภาพ ได้ทั้งหมด ห้า คำตอบคือเก้าอี้ยาว ห้า หน่วย